สวัสดีครับ ฮะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
อ๋อ <laughs> วันนี้พวกเราก็มาทำโครงการเขาเรียกว่า
มูลนิธิ
Destiny of Love ใช่เพื่อที่จะบริจาคเงิน รับบริจาคเงินแล้วก็แจกหมอนด้วย ก็ทุกคนก็ นำเงินมาบริจาคกัน แล้วก็รับหมอนกลับบ้านไปด้วย แล้วก็จะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ไปมอบให้กับมูลนิธิ
ผืนป่าในใจเรา
ใช่ครับที่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่ ซึ่งเขาจะเอาเงินเนี่ยไปพัฒนาผืนป่า แล้วก็พัฒนาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมครับผม
เพื่อให้
โลกเราดีขึ้นให้ป่าของเราฟื้นฟูขึ้น
เติบโตขึ้นอีก
ใช่
เนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีไฟป่าเยอะเนาะแล้วก็เผา ป่งเผาป่ากันด้วยถ้ามีอะไร มลภาวะเยอะมาก
แล้วจริงๆเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคืออันดับต้นๆของโลกเลยก็คือมลภาวะที่แย่ที่สุดในโลก ใช่ครับก็เลยอยากจะขอบคุณทุกคนที่ได้มาช่วยทำบุญกันวันนี้ เพื่อทำให้โลกเราดีขึ้นครับ
เมื่อกี้น้องจ๊าบขายได้เยอะไหม ขายได้เยอะไหม
เยอะแยะมากมายพี่ๆน่ารักกันทุกคนครับใช่
ช่วยกันเนาะ
ใช่
คนละประมาณ10ใบ20ใบได้เนาะ
เขาพูดหน่อยไหม ฝั่งนู้นเขาพูดหน่อยพี่เลว่าไงครับ
ก็เห็นไม่มีใครขัดเลยอ่ะ
ตอบยาวเชียว
ก็ไม่มีใครขัดเลยอ่ะ ครับไป
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้าง ครั้งนี้ ถามว่าฝั่งเนี้ย
อ๋อคำถามเดิมเหรอครับตกลง
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม ก็จริงๆน่าเป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้มาออกงานทำอะไรเพื่อสังคมกัน
ใช่ครับ
ของนักแสดง Y Destiny รวมกันนะครับก็ดีใจมากๆเลยที่วันนี้ได้มาที่เดอะปาร์ควันนี้นะครับผมแล้วก็ร่วมกันรับบริจาคครับผม
มาพูดถึงซีรีส์ที่ on ไป EP 1ดีกว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
EP 1 on ไปมันเป็นตอนของวันอังคาร ซึ่งวันนี้ไม่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ไม่อยู่ทั้งสองเลยครับ
ก็กระแสออกมาดีเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเราก็ได้ดูพร้อมกันด้วยครับ
ใช่ครับ
วันนี้
ไหนๆเขาไม่อยู่แล้วเมาเพื่อนหน่อยวันอังคารวันอังคาร
โทษแล้ว
ก็อยากถามว่าทำไมถึงเวลาเขาคุยกันเขาต้องหน้าใกล้ชิดกันขนาด
ใช่
ที่แบบ
ไม่ได้ชิดธรรมดานะ
ว่าทำไมพอมากมาก
ไม่ได้ชิดธรรมดา
ชิดยังไง
ชิดมาก
อ๋อ
โอ้กลับบ้านไหมลูก
เดี๋ยวพอวันนี้เป็น EP 2ก็ยังเป็นวันอังคารอยู่ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงวันนี้ดีกว่าวันพุธดีกว่าที่จะมาต่อใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ต้องไปดูแล้ววันไหนจะต่อ
ความแซ่บลืมเลย
จริงๆวันพุธก็รอดูวันพุธเหมือนกัน
ใช่ครับ
รอดูเหมือนกันก็นั่นแหละครับอยากให้ทุกคนติดตามทุกๆวันเลยคือ ทุกๆวันเลยอยากให้ติดตามก็เพราะว่า ไม่บอกดีกว่า
ชาติ
ใช่เพราะว่า แต่ละวันเนี่ย จริงๆมันเข้มข้นมากนะในเรื่องอ่ะอยากให้ทุกคนแบบ ติดตามมันไว้ดีๆเลยทุกวันอังคารนะครับผมเวลา 4 ทุ่มนะครับ
ครับผม
ทางไหนอะทางไหนอะ
AIS Play นะครับผม
ครับผม
อย่าลืม
ดูฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะครับ
จริงๆดูฟรีทุกเครือข่าย
งั้นอยากให้ทุกคนฝากถึงแต่ละวัน หน่อยวันอื่นบ้าง
ได้
ขอแบบตาม character เลยนะ
ได้
แซ่บๆเลย
ไล่เรื่องเลยไหม
เอาวัน ศุกร์ก่อนเลย
วันศุกร์ก่อน
ก่อน
ก็อย่างแรกนอกจากที่มันมีนักแสดง 3 คนเนาะ
ครับผม
ครับผมเรื่องของเรามันจะไม่เหมือนซีรีส์วายที่คนเคยดูเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่ายัง spoil ไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีเรื่องแบบย้อนไปในอดีตกลับมาในปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็จริงๆ พวกเราทั้ง 3 คนนะเคยร่วมงานกันมาแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ทั้ง 3 คนจะเปลี่ยน character กันหมดเลยเป็นอะไรที่ดูโตขึ้นดูจริงจังและซีเรียสมากขึ้นจากเฮฮาบ้าบอสมัยก่อนใช่ไหมพี่ยุ่น
ไปเรื่อยเลยฮะ
โดยเฉพาะพี่ยุ่นนะครับผม
ไม่ใช่เลย ผมเป็นคนที่มีสาระที่สุดแล้ว
ครับ
อ่ะวันอาทิตย์
ครับผมก็คู่วันอาทิตย์ครับ รับรองว่าสนุกไม่แพ้กันแน่นอนครับผม เพราะว่าวันอาทิตย์ก็เป็นการแบบเปลี่ยน character ครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นน้องเหนือขี้อ้อนก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้น้องเหนืออ้อนทั้งเรื่องเลยจ้า ไหนคุณ
อ๋อมันก็มีความจริงอยู่นิดนึงนะครับผมแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้อ้อนทั้งเรื่องนะฮะส่วนใหญ่นี่ผมนี่ที่เห็นว่าดุดุนะครับผมอยากจะบอกเลยว่า เรื่องนี้นะฮะจะเห็นมุมอื่นบ้างฮะผม character อื่นบ้างที่ไม่ใช่ดุนะครับผมแล้วก็จะบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยคู่ของเรานะฮะใช่ไหมพวกเรานี่สู้นะฮะเราแล้วบอกเลยนะฮะอวยตัวเองครับผม
ครับผม
วันพฤหัสค่ะเดียวดายแล้ว
ครับผม ก็วันพฤหัสนะครับก็จะเป็นตอนที่แหวกแนวกว่าตอนอื่นนะครับผมซึ่งเป็นคนกับผีที่แบบมีความสัมพันธ์กันใช่ซึ่งผีเป่าเนี่ยต้องมาแบบให้เต้คอยช่วยครับเพื่อที่จะหาคำตอบให้กับตัวเองว่าเป็นใครมาจากไหนใช่ครับผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ครับ
ครับวันพฤหัสครับ
ครับผมวันจันทร์ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของกังแล้วก็ของกรด้วยที่ได้เล่นคู่กันนะครับเพราะว่าตัวชีวิตจริงเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็
ใช่เหรอเขาบอกว่าเป็นคู่จริงไม่ใช่เหรอ
คู่จิ้นครับผมคู่จิ้นครับแล้วก็ได้มาเล่นคู่กันเรื่องแรกแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
วันเสาร์ละจ้า
วันเสาร์นะครับก็คือเรื่องที่ดีที่สุดใน 7 วันนะครับ
ถูกต้องครับ
วันเสาร์เป็นเรื่องที่มีการข้ามเวลาครับของเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าแซดเด็กคนนี้จะข้ามมาอยู่ในร่างที่โตขึ้นไม่เป็นเด็กแล้ว แล้วเขาจะไปเจอกับคนคนนี้ครับ
โชคครับผมที่เป็นเพื่อนสนิทเขาครับ
แล้วมันจะเป็นยังไงกันก็ต้องฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เรื่องของวันเสาร์ครับ
ใช่ครับผม
ค่ะสุดท้ายแล้วเอาวันพุธฝากสุดท้ายเลยค่ะ
ครับผมสำหรับเรื่องของเราก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนนะครับผมก็เป็นเพื่อนรักกัน มันมีเพลงประกอบซีรีส์เป็นเพลงเพื่อนรักอะเนาะ
ใช่
ก็มีครับ ก็ <laughs> มีความสัมพันธ์กันจะมากขนาดไหนเนี่ยต้องไปติดตาม แล้วก็ไม่ได้มีแค่เราสองคนที่เป็นเพื่อนกันด้วย ยังมีคนอื่นเข้ามา พัวพันอีกอะไรครับก็น่าติดตามมากเพราะว่าฉาก NC เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นซีรีส์วายแล้วก็ได้บทที่แรงเลยครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทุกวันอังคารนะครับอย่าลืมเลยนะครับวันอังคาร4ทุ่มนี่ต้องเปิด AIS Play ดูแล้วนะครับ ฟรีทุกเครือข่ายหลายคนจะสงสัยว่าใช้เครือข่ายอื่นเนี่ยดูได้ไหมเพราะแอปเป็น AIS Play ก็ดูได้หมดครับทุกเครือข่ายครับแค่ใส่เบอร์โทรเข้าไปแล้วก็ จะดูได้เลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ Y Destiny ครับ